รถไฟฟ้าช่วงนี้กำลังมาแรงนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะพาลูกค้ามาดูรถนะครับไฮบริดอีกหนึ่งคันนะครับ เป็นรถเข้าใหม่ของวันนี้นะครับ เป็นรถ Camry Hybrid ปี ศูนย์เก้า ก็เป็นรถคันที่อยู่ด้านหลังของผมเลยนะครับ เดี๋ยวพามาดูกันนะครับ รถคันนี้นะครับ สภาพสีสวยมากนะครับ แล้วก็ในเรื่องของภายในคือแจ่มมากๆนะครับ ให้ดูที่สีรถก่อนนะครับ รถคันนี้นะครับ ประวัติคือเข้าศูนย์ทุกระยะนะครับ สามารถเช็คประวัติได้เลยนะครับ แบตเตอรี่ก็ลูกค้าเพิ่งทำการเปลี่ยนไปนะครับ ก็ยังใช้งานได้ยาวๆนะครับ ล้อแม็กลูกค้าทำการเปลี่ยนมาให้แล้วนะครับ ดูลงตัวกับตัวรถมากๆนะครับ มาดูกันที่ภายใน ภายในก็จะเป็นเบาะหนังนะครับ เป็นสีเบจนะครับ ก็สภาพสวยนะครับ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยพวงมาลัยลายไม้ ยังไม่มีแตกลายงา นะครับ ในเรื่องของแผงประตูข้างก็จะเป็นหนัง ด้านหลังก็เช่นกันนะครับ รถคันนี้ครับเป็นรถของผู้บริหารของท่านหนึ่งนะครับ ได้ทำได้นำมาขายต่อให้กับทางเต็นท์ Olan Used Cars ภายในของรถ Camry นะครับ ปี ศูนย์เก้า นะครับ เบาะไฟฟ้ายังปรับได้ทุกตำแหน่งนะครับ เลื่อนหน้าเลื่อนหลังนะครับ พนักพิง แล้วก็จะมีในส่วนของที่ดุลหลังนะครับ ยังใช้งานได้ตามปกตินะครับ แล้วก็รถ Camry อะครับ ทุกคันนะครับ ก็จะมีในเรื่องของม่าน บังแดดด้านหลัง ตัวนี้ยังใช้งานได้ตามปกตินะครับ รถคันนี้ครับ สภาพสมบูรณ์มากๆนะครับ ในเรื่องของภายในไม่มีแตกนะครับ ลายไม้อยู่ครบ ระบบไฟฟ้าทุกอย่างใช้งานได้ตามปกติ คือเบาะด้านหลัง แผงประตูข้างก็คือยังสมบูรณ์ ทะเบียนเป็นของลพบุรีนะครับ เดี๋ยวทำการแจ้งย้ายเป็นของกรุงเทพ ลองดูสีที่ตัวรถนะครับ คันนี้บอกเลยว่าสีสวยมากนะครับ แล้วก็สามารถเช็คประวัติได้ การันตีนะครับว่ารถคันนี้ไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมนะครับ สำหรับใครที่กำลังมองหารถกึ่งไฮบริดอยู่นะครับ เป็นทั้งเบนซินแล้วก็ไฟฟ้าอยู่นะครับ ก็แนะนำมาดูรถได้นะครับ ที่ สาขาพระรามสี่นะครับ Olan Used Cars นะครับ ก็รถทุกคันที่นี่ครับ การันตีว่าไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมนะครับ แล้วคันนี้ผ่อนต่อเดือนอยู่ที่ประมาณเดือนละ เจ็ดพัน นะครับ ก็ยังไงฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ เราพบกันที่รถคันต่อไปครับ